ฮ่าคุณตื่นขึ้นมา ลุกจากเตียงแล้วไปเข้าห้องน้ำ คุณหยิบแปรงสีฟันแล้วบีบยาสีฟันลงไป คุณเปิดก๊อกน้ำ เฮ้ย หยุดก่อน ตอนนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำเพื่อให้มีรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ การแปรงแบบแห้งเป็นวิธีการแปรงฟันโดยไม่ต้องใช้น้ำหรือยาสีฟัน น้ำทำให้ขนแปรงนุ่มขึ้น ดังนั้นจึงไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนแปรงแข็งช่วยขจัดคราบพลักออกจากฟันได้ดีกว่า ดังนั้นให้ถือแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศาบนเหงือกของคุณ แล้วแปรงวนเป็นวงกลมเล็กๆ ให้ทั่วฟัน ใช่แล้ว แบบนั้นเลย อย่าลืมแปรงฟันล่างและฟันบน รวมถึงเหงือกด้วย เมื่อคุณแปรงแบบแห้งเสร็จแล้ว ให้ตามด้วยน้ำและยาสีฟัน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดจากการแปรงแบบแห้ง อย่ารีบเร่ง ให้ใช้เวลาสัก ห้าถึงยี่สิบ นาที คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาทั้งหมดในห้องน้ำ ดูทีวีหรืออ่านหนังสือในขณะที่คุณกำลังแปรงอยู่ เพียงแค่จดจ่อกับการแปรงฟันพร้อมทำอย่างอื่นไปด้วย การแปรงฟันแบบแห้งช่วยให้ฟันของคุณขาวขึ้นและมีสุขภาพดีขึ้น เพราะช่วยให้คุณแปรงฟันได้นานขึ้น รสมิ้นท์สดชื่นของยาสีฟันลวงให้คุณคิดว่าปากและฟันของคุณสะอาดขึ้นหลังจากแปรงฟันเพียงไม่กี่วินาที หากไม่มีมัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าปากมีแบคทีเรียและส่วนต่างๆของปากต้องการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อคุณเอาคราบพลักออกแล้ว ฟลูออไรด์ไอออนและพลังการฟอกสีฟันของยาสีฟันจะไปถึงผิวของฟันของคุณได้สำเร็จ อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรลองแปรงฟันแบบแห้งคือ คุณสามารถเพิ่มการแปรงพิเศษต่อวันได้ คุณสามารถพกแปรงสีฟันในกระเป๋าเอกสาร แล้วใช้แปรงหลังอาหารกลางวันนาน สามสิบ นาที มันจะช่วยได้มากโดยเฉพาะหากคุณชอบชา กาแฟ เบอร์รี่ หรือซอสมะเขือเทศที่ทิ้งคราบไว้บนฟัน นอกจากนี้ยังสะดวกมากสำหรับนักเดินทางที่ลืมพกยาสีฟันไปด้วย หรือไม่มีอ่างล้างหน้า อีกทั้งคุณยังสามารถใช้น้ำยาบ้วนปากหรือมิ้นท์ตามปกติได้หลังจากแปรงฟันแบบแห้ง และอย่าลืมล้างแปรงอย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แบคทีเรียสะสมอยู่ในนั้น วางตั้งให้แห้งระหว่างการใช้โดยไม่เอาอะไรไปปิดไว้ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถลองทำได้เพื่อรอยยิ้มที่ขาวขึ้นได้ คือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันสตรอเบอรี่ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำสตรอเบอรี่สดมาบดด้วยช้อน ผสมกับเกลือทะเลที่ดีที่สุดที่คุณหาได้ เกลี่ยยาสีฟันให้ได้บนแปรงสีฟัน จากนั้นแปรงเบาๆสัก สองถึงสาม นาทีแล้วบ้วนปากให้สะอาด เพื่อปกป้องเคลือบฟันของคุณ ห้ามทำเช่นนี้บ่อยกว่าหนึ่งครั้งทุกๆสองสัปดาห์ แต่ไม่ต้องห่วงนะ คุณยังสามารถกินสตรอเบอรี่ได้ในระหว่างสองสัปดาห์นั้น เปลือกกล้วยมีสารที่ละลายคราบพลักและช่วยรักษาฟันขาวที่สมบูรณ์แบบได้ ให้ใช้ด้านในของเปลือกถูเข้าไปในฟันทั้งสองด้าน แล้วรอ ห้าถึงเจ็ด นาที จากนั้นแปรงฟันและบ้วนปาก คุณสามารถทำซ้ำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ หากคุณเจือจางน้ำมันทีทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหยดในน้ำครึ่งแก้ว และบ้วนปากทุกวันหลังแปรงฟัน คุณจะสังเกตเห็นว่าฟันขาวขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ เพื่อให้เอฟเฟกต์ชัดเจนยิ่งขึ้น ให้ทำความสะอาดฟันเพิ่มเติมด้วยน้ำมันหนึ่งหยดหนึ่งหรือสองครั้งต่อสัปดาห์ แต่อย่าทำบ่อยกว่านั้น คุณสามารถใช้น้ำมะนาวเป็นยาดับกลิ่นออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพได้ มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องทำคือนำมะนาวมาผ่าครึ่ง แล้วนำมันมาถูรักแร้ แบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นจะถูกกำจัดโดยกรดซิตริกในน้ำมะนาว หากคุณไม่สามารถซื้อมะนาวมาหั่นได้ และจู่ๆคุณรู้สึกว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย ดี ไอ วาย นี้ คุณสามารถใช้มะนาวฝานจากแก้วน้ำดื่มที่ร้านกาแฟได้ เพราะมันก็ช่วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หากคุณใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายเป็นประจำ และทำให้เสื้อผ้าของคุณมีคราบรักแร้ น้ำมะนาวก็สามารถช่วยได้เช่นกัน สิ่งที่คุณต้องทำคือผสมมันกับน้ำในอัตราส่วนเท่าๆกัน ถูลงบนคราบแล้วปล่อยให้เสื้อผ้าแห้ง คุณสามารถได้ลอนผมที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องใช้ความร้อนได้ ขั้นแรก ใช้ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออกบนผมที่เปียกเล็กน้อยของคุณ จากนั้นแบ่งผมและบิดรอบถุงเท้าที่ยังไม่ได้ใช้ ทิ้งไว้ค้างคืน แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับลอนผมนุ่มๆเด้งๆในเช้าวันรุ่งขึ้น นามบัตรหรือบัตรเครดิตสามารถช่วยคุณทามาสคาร่าได้โดยไม่ต้องทำให้อายแชโดว์บนเปลือกตาของคุณเลอะเทอะ นำการ์ดมาทำความสะอาดด้วยทิชชู่เปียกหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วแปะไว้บนขอบเปลือกตาให้แน่น กดลงไปเล็กน้อย ตอนนี้คุณสามารถทามาสคาร่า สองสาม ชั้นได้แล้ว ปัดมาสคาร่าขึ้นตามหน้าของการ์ด ด้วยวิธีนี้ขนตาทุกเส้นจะชโลมไปด้วยมาสคาร่าทั้งเส้น โดยมาสคาร่าจะไม่เปรอะเลอะเปลือกตา หากคุณต้องการให้ยาทาเล็บของคุณแห้งเร็วขึ้น เพียงแค่จุ่มปลายนิ้วของคุณในน้ำเย็นจัด เมื่อคุณทาสีที่ชอบแล้ว เรียบร้อย เล็บของคุณจะสวยในเวลาไม่นานเลยล่ะ ใช้มาสคาร่ากับโคนผมของคุณเมื่อคุณต้องการแต่งผมแบบรวดเร็ว หากคุณมีไฮไลท์สีบลอนด์ คุณสามารถซื้อมาสคาร่าสีทองและลองใช้เคล็ดลับนี้ได้ ปิดผมหงอกด้วยสีเข้มอย่างมาสคาร่าสีดำหรือสีน้ำตาล อายแชโดว์บางสีที่เหมาะสมก็ช่วยได้เช่นกัน เพื่อให้คิ้วของคุณดูอุยฟูแต่เป็นธรรมชาติ ให้ใช้สปูลี่ถูสบู่หมาดๆ จากนั้นหวีคิ้วตามปกติด้วยเจล ตอนนี้ คิ้วแต่ละเส้นจะดูโดดเด่นขึ้นมา และทำให้คุณดูสวยงาม มอยส์เจอไรเซอร์ ไพรเมอร์ รองพื้น และแป้งบางอย่างที่เป็นเนื้อ matte คุณอาจจะต้องพิจารณาลำดับการแต่งหน้ากับมาตรฐานนี้อีกครั้ง เริ่มต้นด้วยมอยส์เจอไรเซอร์และแป้งเล็กน้อย จากนั้นฉีดสเปรย์และไพรเมอร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยรองพื้นตามปกติของคุณ ด้วยวิธีนี้เครื่องสำอางของคุณจะติดทนนาน และสดชื่นในเดือนที่ร้อนอบอ้าวและฤดูร้อน เพื่อปกป้องเสื้อผ้าของคุณจากไฟฟ้าสถิต ให้ทำอลูมิเนียมฟอยล์ให้เป็นลูกบอล สองสาม ลูกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม นิ้ว ปกติแล้วจำนวน สาม ลูกก็น่าจะช่วยได้แล้ว แต่ให้แน่ใจว่าลูกบอลนั้นไม่ขรุขระ โดยกดฝังที่เงาเด่นลงไป ทีนี้ใส่ไว้ในเครื่องซักผ้าโดยตรง เพื่อทำงานกับการซักผ้าเปียกให้สะอาด หากคุณมีเครื่องซักผ้าแบบอบผ้าได้ในตัว หรือมีเครื่องอบผ้าแยกต่างหาก ในขณะที่เสื้อผ้าของคุณถูกันไปมา ประจุบวกและประจุลบจะถูกปล่อยออกมา พวกมันแลกเปลี่ยนกันไปมา เมื่ออบแห้งแล้วเสื้อผ้าที่มีประจุต่างกันก็จะเกาะติดกัน ลูกบอลฟอยล์จะแก้ปัญหานี้ด้วยการคายประจุไฟฟ้าสถิต พูดถึงเรื่องเครื่องสำอาง ก็ว่าจะเล่าอยู่พอดี คุณรู้หรือเปล่าว่าชาวโรมันโบราณใช้สารเคมีที่มีพิษใส่ในเครื่องสำอาง แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันอันตรายสุดๆก็ตาม วันนี้เรามีพฤติกรรมความงามสุดเพี้ยนและเทรนด์จากสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้มาบอก ความงามนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายในสมัยก่อน ชาวโรมันจะใช้ส่วนผสมที่มีพิษและเครื่องสำอางที่ทำจากธรรมชาติและดีต่อสุขภาพ ใช่แล้ว ตั้งแต่แรกเริ่มเลย พวกเขาก็รู้ว่าสารเคมีพวกนี้ไม่ได้มีอันตรายนะ นี่คือสามสิ่งที่พวกเขาใช้เพื่อขอให้ได้งาม อย่างแรกเลยคือชาด มันคือสารเคมีที่อันตราย มันมีส่วนผสมของเมอร์คิวริกซัลไฟด์สีแดง และตะกั่วแดง ผู้หญิงจะใช้ชาดมาเป็นบลัชทาแก้ม แต่โชคดีที่ผู้หญิงสมัยกรีกโบราณมีทางเลือกที่เป็นธรรมชาติ ใช้แทนสารเคมีที่เสี่ยงตาย นั่นก็คือกลีบกุหลาบ แต่คุณจะแปลกใจไหมถ้ารู้ว่าการใส่พิษของปรอทยังคงทำกันในสมัยนี้ นำโดยสิ่งที่เรียกว่าครีมประทินผิว ส่วนผสมตัวร้ายอย่างที่สองที่ใส่กันในเครื่องสำอางประจำวันก็คือ ผงทาเปลือกตา มันเป็นสารมีพิษที่จะให้อันตรายหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นทำให้ปวดเกร็งท้อง ใช่ มันคือผลิตภัณฑ์ความงามที่เป็นที่นิยมที่สุดในสมัยนั้น แล้วก็ใช้กันไปทั่วเลย ตั้งแต่ตะวันออกกลางไปจนถึงแอฟริกา เมื่อนึกถึงคลีโอพัตรา คุณอาจจะนึกถึงพระนางที่แต่งตาเข้มจัด เชื่อกันว่าพระนางใช้อายไลเนอร์ที่ว่านี้แหละ แต่ผงทาเปลือกตานั้นแตกต่างจากเครื่องสำอางประเภทอื่น เพราะมันไม่ได้ใช้แค่เพื่อความงามอย่างเดียว ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่ามันให้ประโยชน์ทางการแพทย์และทางจิตวิญญาณด้วย พวกเขามั่นใจว่าสีดำที่ว่านี้ปกป้องดวงตาจากดวงอาทิตย์ แถมมันยังเป็นการกู่ร้องของเทพฮอรัสของอียิปต์และดวงตาเหี่ยวของพระองค์ เช่นเดียวกับการปกป้องคุ้มครองจากวิญญาณชั่วร้าย และจากการพิโรธของทวยเทพ เช่นเทพรา ซึ่งก็เป็นกองเชียร์ของเทพ แบบว่าฮูร่าฮูร่า แต่นั่นแหละ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ทุกแห่งบนโลกเราหยุดใช้ผงทาเปลือกตาที่ว่าเป็นอายไลเนอร์แล้ว แม้ว่าบางแห่งของโลกเช่นที่อินเดียจะยังมีคนใช้อยู่ก็ตาม เราจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้ผิวขาวมากกว่าหนึ่งครั้งในวิดีโอนี้ เพราะว่าคนจากอารยธรรมหลากหลายและจากหลายยุค ต่างก็อยากจะมีผิวขาวที่เหมือนชอล์กกันหมด ชาวโรมันใช้สารที่เรียกว่าเซอรูซาซึ่งแปลว่าน้ำตาลแห่งตะกั่วในภาษาลาติน ชนชั้นสูงต้องการให้ตัวเองผิวขาวขึ้น แต่ถึงแม้ชาวโรมันบางคนจะใช้สารทำให้ผิวขาวที่ว่านี้ คนอื่นๆเขาก็เลือกทางเลือกอื่นกัน นั่นคือใช้ผงชอล์ก แน่นอนว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ามาก ตะกั่วเป็นสารที่มีพิษอย่างรุนแรง มันทำให้ผิวแตกหรือทำให้เกิดผลเสียที่ร้ายแรงกว่านั้น แต่ชาวโรมันก็ยังยอมให้มีการใช้ตะกั่วในการผลิตเครื่องสำอาง แล้วก็ยังเอามาใช้ในน้ำยาย้อมผมอีก ไม่หยุดแค่นั้น นักปราชญ์ยังเชื่อว่า เครื่องใช้ในครัวที่มีตะกั่วเป็นส่วนผสม จะทำให้ส่งพิษในระยะยาว ซึ่งอาจเอามาทำให้อาณาจักรล่มสลายได้เลย ไปกันต่อตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบแปด สีผิวเฉดที่ขาวที่สุดนั้นเป็นลุคที่สุดยอดมากที่คนจะมีได้ คนก็เลยกระหน่ำอัดทั้งตะกั่วขาวทั้งน้ำส้มสายชูบนหน้าตัวเอง ทั้งสองอย่างที่ผสมกันนี้ทำให้ผิวลอก ก็เลยเอาเลดซัลเฟตใส่เข้าไปอีกเพื่อลอกกระออก ในระยะยาวพฤติกรรมแบบนี้จะส่งผลเสียหายแบบที่กู้กลับมาไม่ได้ ผิวจะมีปัญหาทุกอย่าง ดังนั้นคนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมากลบความไม่สวยอีก แต่คุณก็รู้ว่าสุขภาพผิวหนังนั้นทำงานยังไง เมื่อคุณพยายามจะซ่อนบางอย่าง กลายเป็นว่าคุณยิ่งทำให้มันแย่ลง และเมื่อคุณเริ่มแล้ว คุณก็จะหยุดไม่ได้ อ๋อ ลืมบอก หากคุณได้อยู่ในสมัยกรีกโบราณแล้วก็ คุณจะไม่สามารถไว้คิ้วได้อย่างที่เป็น คิ้วติดกันนั้น ถือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานความงามที่พวกเขาปรารถนา ฟรีดาคาโลคงจะได้เป็นคนดังเลยล่ะถ้าอยู่ในสมัยนั้น คนที่มีคิ้วติดกันจะถูกมองว่าบริสุทธิ์และฉลาดมาก หญิงสาวที่ไม่ได้มีคิ้วติดกันจะเอาขนแพะมาย้อม แล้วก็เอามาใช้เชื่อมให้คิ้วต่อกัน ทีนี้เมื่อคุณกำลังอิน อยากรู้เรื่องมาตรฐานความงามของอดีตมากขึ้น เราจะมาว่ากันต่อได้ มาถึงแนวปฏิบัติฝั่งเอเชียบ้าง เริ่มกันด้วยประเพณีมัดเท้าของชาวจีนแล้วกัน ที่นั่นผู้หญิงจะงามหมดจดได้จะต้องมีเท้าที่เล็กด้วย เล็กแบบว่าผิดปกติ แฟชั่นนี้กินเวลามานานหลายร้อยปี ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม ถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ทางการได้ห้ามให้มีการทำแบบนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วประเพณีนี้มันยังไงกันล่ะ มีคำกล่าวไว้ว่า เจ้าสาวที่น่าปรารถนาที่สุดจะต้องมีเท้ายาวสามนิ้ว คำกล่าวนี้ทรงพลังมาก จนสตรีวัยเยาว์ต้องมัดเท้าตัวเองซะตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การมัดเท้านั้นเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและยากมาก ซ้ำยังส่งผลต่อผู้หญิง ผ้าพันแผลมัดแน่นขนาดนั้นทำให้กระดูกพวกเธอไม่ได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น เท้าของหญิงที่โตแล้วจะเล็กจิ๋วมาก ต่างจากที่มันควรจะเป็นมากมาย ทีนี้ย้ายจากเท้าไปมือบ้าง แฟชั่นเคยถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะอวดสถานะทางสังคมของคุณ ชนชั้นสูงขุนนางเมื่อก่อนไว้เล็บยาวถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ถ้านึกภาพออกก็จะรู้ว่าเล็บยาวขนาดนี้ทำอะไรไม่ถนัดหรอก จะถือช้อนหรือหวีผมก็ทำไม่ได้ พวกนี้ก็เลยมีคนรับใช้เอาไว้ช่วยทำกิจวัตรประจำวัน แถมพวกเขายังใส่เครื่องประดับเล็บแบบพิเศษอีก เป็นเหมือนกรงสวมเล็บที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับเล็บ กรงที่ว่านี้ทำจากทอง เพื่อจะได้เอาไว้อวดว่าเจ้าของกรงเล็บนั้นรวยและสำคัญขนาดไหน ทีนี้ก็ว้าไปญี่ปุ่นกัน สมัยที่ฟันดำๆนั้นเป็นที่นิยม กระบวนการทำให้ฟันดำนั้นเรียกว่าโอฮากุโร่ มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์และความงาม น้ำยาที่ทำให้ฟันดำมีส่วนประกอบจากวัสดุเหล็ก น้ำส้มสายชู น้ำชา และอื่นๆอีก ส่วนผสมนี้ไม่ได้ทำให้ฟันดำอย่างถาวร หรือทำลายฟันแต่อย่างใด แต่เขาว่ากันว่ามันเหม็นโฉมากเลยล่ะ หากคุณมีเส้นเลือดที่เห็นชัดๆในยุคปฏิวัติฝรั่งเศส คุณจะกลายเป็นจุดสนใจทันที เส้นเลือดสีฟ้านั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้รากมากดี และการมีอภิสิทธิ์ สมัยนั้น ผู้หญิงจะใช้ปากกาสีฟ้าเพื่อลากเป็นโครงของเส้นเลือด อย่างเช่น วาดบนมือเป็นต้น
แทบจะไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการล้มตัวลงบนเตียงหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันใช่ไหมแต่ก่อนที่คุณจะหลับคุณอาจจะมีกิจวัตรก่อนนอนที่อาจรวมถึงการรวบผมด้วยถ้าคุณผมยาวแต่นิสัยนี้อาจส่งผลเสียมากกว่าผลดีใครก็ตามที่มีผมยาวอาจคิดว่าการผูกผมหางม้าจะช่วยป้องกันไม่ให้ผมพันกันหรือเสียหายกลายเป็นว่านิสัยนี้อาจทำให้ผมร่วงได้มันอาจนำไปสู่ภาวะสุขภาพที่เรียกว่าผมร่วงจากการดึงรั้งได้อาการเริ่มแรกคือตุ่มเล็กๆบนหนังศีรษะที่ดูเหมือนสิวถ้าคุณเพิกเฉยและนอนหลับโดยมัดผมหางม้าแน่นๆต่อไปคุณอาจตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีผมบนหมอนมากขึ้นนอกจากผมร่วงแล้วคนที่ผมร่วงจากการดึงรั้งอาจมีอาการคันหนังศีรษะแดงและมีรังแคด้วย ข่าวดีก็คือผลเสียทั้งหมดที่ฉันพูดถึงจะหายไปถ้าคุณหยุดมัดผมก่อนนอนและให้เวลาผมงอกใหม่แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ผมหางม้าเท่านั้นผมมวยหรือผมเปียแน่นๆและแม้กระทั่งการนอนไปกับที่ม้วนผมก็อาจเป็นอันตรายต่อผมของคุณได้เช่นกันพูดอีกอย่างก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือปล่อยผมของคุณในตอนกลางคืนผมของคุณสมควรได้พักในตอนกลางคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณจัดแต่งทรงผมในช่วงกลางวันแต่ถ้าคุณอยากให้ผมไม่มาโดนใบหน้าก่อนนอนให้ลองใช้ผ้าพันคอไหมหรือผ้าซาตินโพกหัวหรือไม่ก็หาหมวกนอนมาใช้วิธีนี้จะช่วยเส้นผมของคุณไม่พันกันและขาดในขณะที่คุณนอนอยู่บนเตียงแต่ที่จริงแล้วการนอนโดยมัดหางม้าไม่ใช่นิสัยเวลานอนทั่วไปเพียงอย่างเดียวที่อาจส่งผลเสียต่อร่างกายหรือการนอนหลับของคุณมีหลายสิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายที่ผู้คนทำโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขายังไงบ้างฉันมีรายการมาให้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาเริ่มกันที่ เข้านอนตอนหิว เมื่อคุณลดน้ำหนักและได้ทำตามกฎว่าจะไม่กินหลังจากช่วงเวลาหนึ่งคุณอาจสร้างความเสียหายให้กับตัวเองได้แม้ว่าการเข้านอนตอนอิ่มจัดนั้นไม่ดีแต่การทำตรงกันข้ามก็ไม่ดีไปกว่ากันเลยอันที่จริงแล้วการกินของว่างก่อนนอนที่เต็มไปด้วยโปรตีนและไฟเบอร์ช่วยเพิ่มการเผาผลาญซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนอกจากนี้ถ้าร่างกายของคุณไม่ได้รับพลังงานก่อนพักผ่อนระดับอินซูลินจะลดลงนั่นอาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานแต่แม้แต่คนที่มีสุขภาพดีก็อาจตื่นมาแล้วเวียนหัวหรืออาจมีอาการปวดหัวได้ นอนคว่ำคุณชอบนอนท่าไหนกันบอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อยแต่ถ้าคำตอบของคุณคือนอนคว่ำฉันมีข่าวร้ายสำหรับคุณท่านี้อาจเป็นท่านอนที่แย่ที่สุดมันเพิ่มความตึงเครียดให้กับกระดูกสันหลังและหลังของคุณซึ่งทำให้กล้ามเนื้อของคุณไม่ได้ผ่อนคลายระหว่างการพักผ่อนกระดูกสันหลังที่ตึงเกินไปอาจทำให้ปวดหรือชาตามส่วนต่างๆของร่างกายได้นอกจากนี้การนอนคว่ำอาจเป็นสาเหตุของปัญหาที่คอได้เนื่องจากต้องอยู่ในท่าบิดตัวตลอดทั้งคืนแพทย์เชื่อว่าการนอนหงายหรือนอนตะแคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เช็คโซเชียลมีเดียหลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่าการเช็คมือถือตอนนอนหมายถึงการนอนหลับไม่ได้ดีเนื่องจากแสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมานั้นทำให้การผลิตเมลาโทนินช้าลงมันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงนอนและการจ้องหน้าจอมือถือก็เป็นอันตรายต่อดวงตาของคุณเช่นกันแสงสีฟ้าทำลายเซลล์ที่ไวต่อแสงในจอตาได้และจะยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อคุณจ้องหน้าจอในความมืดซึ่งเป็นเรื่องปกติก่อนที่หลายคนจะหลับไปมันอาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นบางส่วนหรือถาวรตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะ ออกกำลังกาย ตารางงานที่วุ่นวายและความรับผิดชอบในแต่ละวัน มักทำให้คุณมีทางเลือกเดียว นั่นคือออกกำลังกายก่อนนอน แต่ในขณะที่คุณพยายามอย่างหนักเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและผอมเพรียว คุณก็อาจกำลังทำให้ตัวเองต้องเจอกับความล้มเหลวก็ได้ การออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง จะทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น ทำให้หลับยาก และถ้าคุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายของคุณจะผลิตฮอร์โมนสร้างกล้ามเนื้อน้อยลง และยังทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงอีกด้วย ดังนั้นถ้าคุณต้องการบรรลุเป้าหมายด้านฟิตเนส ให้ออกกำลังกายตั้งแต่เช้าตรู่ให้บ่อยที่สุด ไม่ยืดเหยียด แต่เดี๋ยวก่อน การข้ามการออกกำลังกายก่อนนอนไม่ได้หมายความว่าคุณควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายทั้งหมด ที่จริงแล้วการยืดกล้ามเนื้อเบาๆ จะช่วยขจัดตะคริวที่ขาตอนกลางคืนได้ การกระตุกของกล้ามเนื้อประเภทนี้ ซึ่งอาจเจ็บปวดและน่ารำคาญอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อผู้ใหญ่มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุของตะคริวที่ขาตอนกลางคืนคืออะไรกันแน่ พวกเขาแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นตะคริว แต่อย่าออกแรงในการยืดกล้ามเนื้อมากเกินไป ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องนอนไปพร้อมกับอาการปวดกล้ามเนื้อ วางแก้วน้ำไว้ใกล้เตียงของคุณ หลายคนวางไว้เผื่อพวกเขาตื่นขึ้นมากลางดึกและกระหายน้ำ บางคนชอบดื่มน้ำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างเหมาะสม แต่การทิ้งน้ำไว้ข้ามคืน อาจทำให้รสชาติของน้ำแย่ได้ มันเกิดขึ้นเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์เริ่มผสมกับน้ำ และอย่าลืมว่าน้ำที่เหลืออาจกลายเป็นแหล่งสะสมฝุ่นละออง หรือแม้แต่สระว่ายน้ำสำหรับแมลง อี แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพก็ตาม แต่การดื่มน้ำใหม่หรือน้ำขวดเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ามาก นอนกับสัตว์เลี้ยง คุณอาจคิดว่าข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเรื่องนี้คือ ต้องเจอกับขนสัตว์เลี้ยงบนเตียงของคุณ และถ้าคุณพาสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำ คุณก็จะปลอดภัย เนื่องจากความเสี่ยงในการแพร่โรคจะมีน้อย ถึงอย่างนั้น ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของคุณไม่ดีเท่าไหร่ โอกาสในการได้รับเชื้อก็จะเพิ่มขึ้น การนอนร่วมเตียงกับสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เรื่องที่ควรทำอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุและผู้ที่เป็นเบาหวาน ยิ่งไปกว่านั้น มนุษย์และสัตว์มีวงจรการนอนหลับที่แตกต่างกัน สัตว์เลี้ยงตื่นบ่อยกว่าในตอนกลางคืน ซึ่งอาจทำให้คุณหงุดหงิดในตอนเช้า ที่แย่ที่สุดคือ มะเขือเทศเหมาะสำหรับทั้งสลัดและใบหน้าของคุณ จริงๆนะ มันทำให้ผิวของคุณรู้สึกสบาย ผลัดเซลล์ผิว และช่วยรักษาการไหม้แดดเล็กน้อย และปานกลางได้ด้วย นอกจากนี้เพราะวิตามินซีจำนวนมาก มะเขือเทศจึงมีคุณสมบัติต่อต้านริ้วรอยด้วย การถูน้ำแข็งที่ทำจากมะเขือเทศทุกวัน จะช่วยกระชับผิว และทำให้รูขุมขนเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เฮ้ คุณเอาไปทำซอสได้ด้วยนะ <laughs> ไม่หรอก ขนบนใบหน้าอาจดูน่ารังเกียจและค่อนข้างเจ็บปวดเมื่อต้องกำจัด แต่มะเขือเทศช่วยได้ แทนที่จะใช้แหนบ ลองใช้ส่วนผสมนี้สิ ผสมมะเขือเทศบดสองช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าปริมาณเท่ากัน และน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ทาครีมบนขนของคุณ รอจนแข็งแล้วถูออก นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวขาวขึ้นด้วย มะเขือเทศเป็นตัวช่วยสำหรับผิวไหม้ได้เช่นกัน ถือบริเวณที่โดนแดดด้วยมะเขือเทศและน้ำผึ้งแล้วทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออก ส่วนผสมทั้งสองนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย และนั่นคือทั้งหมดที่ผิวเสียของคุณต้องการ สครับปากมักขายในแพ็กเกจเล็กๆ ที่มีราคาแพงเกินไป ลองทำสครับ ดี ไอ วาย เองที่บ้านจากน้ำตาลบดหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถูเบาๆบนริมฝีปากของคุณ แค่นี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทาลิปสติกอะไรก็ดูดีแน่ๆ และถ้าส่วนผสมเหลือก็เอามาเติมในชาเย็นได้ หากคุณแพ้น้ำผึ้ง คุณก็ใช้น้ำมันมะกอกทาริมฝีปากแทนได้ คุณอาจอยากได้ข้าวโอ๊ตแทนน้ำตาลทรายแดงด้วยเช่นกัน หากคุณอยากขัดผิวให้นุ่มนวลขึ้น ให้เพิ่มน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์สัก สองสาม หยด มันมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ส่วนผสมเพิ่มเติมที่ดีอื่นๆได้แก่ น้ำมันอัลมอนด์ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และผงบีทรูท หากคุณต้องการให้ริมฝีปากของคุณมีสีชมพูเล็กน้อย น้ำมันลาเวนเดอร์ยังดีต่อเส้นผมของคุณด้วย มันช่วยป้องกันผมร่วงตามฤดูกาลได้ เติมน้ำมันลาเวนเดอร์ลงในแชมพู หรือครีมนวดผมสัก สองสาม หยด แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างในไม่ช้า อย่าเติมน้ำมันลงในขวดโดยตรง เพราะมันจะแยกชั้นกัน และอย่าถูลงบนหนังศีรษะโดยตรง ให้ผสมแชมพูและน้ำมันบนฝ่ามือ เติม tea tree oil ลงในแชมพูเพื่อกำจัดรังแคได้ จริงๆแล้วมีวิธีรักษารังแคอีกหลายวิธี คุณยังลองผสมน้ำว่านหางจระเข้กับวิตามินอีเหลว แล้วทาบริเวณรากผมโดยตรงได้ด้วย ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วสระผมตามปกติ ขมิ้นเหมาะกับการเอามาทำมาสก์หน้า ดี ไอ วาย ใช้ผสมกับโยเกิร์ตหรือนมได้ ขมิ้นจัดการกับปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ดี ช่วยให้รอยแผลเป็นจางลง โดยเฉพาะรอยแผลเป็นจากสิว มิ้นท์และมะนาวเข้ากันกับชาได้ดี แต่รูขุมขนเปิดไม่ชอบพวกมะนาวซะเลย ผสมผงมิ้นท์และน้ำมะนาวเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้เป็นแป้ง ทาบริเวณที่รูขุมขนเปิดที่เห็นได้อย่างชัดเจน ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เท่านี้ก็เรียบร้อย กล้วยบดได้ผลดีมากกับส้นเท้าแตก นวดกล้วยหนึ่งลูกลงบนเส้นเท้า แล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที อีกวิธีหนึ่งในการทำให้ส้นเท้านิ่มขึ้นคือ แช่ในน้ำยาบ้วนปาก เทน้ำยาบ้วนปากลงในอ่าง และแช่เท้าประมาณ สี่สิบห้า นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น แล้วเท้าของคุณก็จะไม่มีกลิ่นเช่นกัน อย่าทิ้งเปลือกกล้วยของคุณล่ะ มันเหมาะสำหรับการขัดผิว และทำความสะอาดรูขุมขน แค่ถูด้านที่มีเนื้อของเปลือกลงบนผิวหนังของคุณโดยตรง ปล่อยส่วนที่เหลือไว้บนใบหน้าประมาณ สิบ นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น แล้วดูสิ ตอนนี้มีคุณเสน่ห์เพิ่มขึ้นแล้ว การขาดวิตามินซี การโดนแสงแดดมากเกินไป ความแห้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอดนอน อาจทำให้เกิดรอยคล้ำใต้ดวงตาได้ แน่นอนคุณปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์ได้ แต่กลีเซอรีน น้ำกุหลาบ และน้ำมะนาว ช่วยขจัดสิ่งนี้ได้ทั้งหมด ผสมกลีเซอรีน สอง ช้อนโต๊ะ น้ำกุหลาบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ทาใต้ตาด้วยสำลี นวดบริเวณนั้นสัก สองถึงสาม นาที แล้วทิ้งไว้ข้ามคืน ล้างออกในตอนเช้า หากคุณมีผมสีอ่อนธรรมชาติอยู่แล้ว แต่อยากให้สีจางลงอีก ก็ไม่จำเป็นต้องฟอกสีผม น้ำผึ้งและอบเชยใช้ได้ผลอย่างมหัศจรรย์ น้ำผึ้งมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และอบเชยช่วยกระตุ้นการทำงานของมันได้ดี ผมคุณจะไม่กลายเป็นสีบลอนด์แพลตินัม แต่ส่วนผสมนี้จะทำให้สีของคุณอ่อนลงได้ ประมาณ สอง เฉด ถ้าคุณอยากได้สีผมที่เข้มขึ้นและเงางาม ลองใช้มาสก์กาแฟสิ ชโลมกาแฟสดเข้มข้นกับผมโดยตรง รอให้มันเย็นก่อนนะ หรือจะผสมกับครีมนวดผมที่คุณชอบก็ได้ โกโก้ช่วยทำให้สีผมของคุณเข้มขึ้นอีกด้วย เติมโกโก้ลงในขวดแชมพูประมาณครึ่งขวด สีผมของคุณจะเข้มขึ้นมาก แถมยังมีกลิ่นหอมด้วย นอกจากนี้ยังให้การบำรุงเป็นพิเศษและทำให้ผมยาวเร็วขึ้น มันฝรั่งช่วยให้จุดด่างดำที่หลงเหลือจากสิวจางลงได้ ปอกเปลือกและบดมันฝรั่ง จากนั้นบีบน้ำออก เอาคอตตอนบัดจุ่มน้ำที่คั้นได้ และทาจุดด่างดำที่คุณอยากกำจัด ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น ทำสัปดาห์ละสองครั้ง คุณจะเห็นว่าจุดต่างๆ ค่อยๆ จางหายไป น้ำเต้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณทั้งกิน และใช้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากธรรมชาติได้ ทางเลือกที่ดีที่สุดคือทำน้ำแข็งก้อนจากน้ำเต้า ปอกเปลือกน้ำเต้า ขูดและคั้นน้ำออก คุณยังเติมน้ำกุหลาบเพิ่มได้ด้วย เทส่วนผสมลงในถาดน้ำแข็ง แช่แข็ง และใช้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากทำให้ผิวของคุณสดชื่น ด้วยสังกะสีที่มีอยู่ในน้ำเต้า ทำให้มันช่วยกำจัดสิวได้ สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีจะช่วยลดริ้วรอย